สวัสดีครับพี่บคีครับอ้าวืัอนี้เขากลับมาพบมาว่ากันบรรยากาศช่วงเที่ยงครับเนาะมืัอนี้เต้นสวยแตเลยคลิปแรกกอะไรสวยแนย่อ่าเมื่อเคลื่อนไปหาปูตู้ตรงศูนย์หนึ่งสองเมื่อเคลื่อนอีพจนใส,ส่ลูกศรลูกหางมันมาส่งครับส่งเอาตัวเลขกับปูแปลกตอบปู้บัดลับไปพอดีจุดตู้ซะนั่นแหละ เป็นไรควนเลยะบมีคว hmm. ่นมาเลยว่าชตัวมีควนแต่ว่าอันนี้เบ้าเรียนที่จริงแล้วพอดีคนปากสูบป้าเป็นบอทึงท้งทงหยัไม่รอมอ่มตีได้เออฮะเขาได้แต่ว่าด่านลางมันนี้ด่านลางดันท้งหลงคือว่าต้อดีไปผมไม่พัดสมบัต เท่ายาวเกินไปมันเป็นนะไม่ยนี่ยมันพับไปไม่มันกระซีกันทางพวกคาบลอกกันนะเพามันกระลอกกระแตกบอกว่าแะไนี้มันเกิดนี่อานิกรนาสงสัยนะอ่ะอ๋เาเป็นยังเนาะกับเท่ากับไขว้ถ้าตามตัวเลขชุดเต็มแต่ว่าคุณตาเพิ่นได้มาแล้วล่ะชุดเต็มของผู้สูงสองได้ได้มาแล้วว่าใช่แต่ว่าการล่อชุดชักของน้ำเพราะว่าติดปอยเทียเดียวก็เสียไม่ได้หรืนเปล่าคุณตาคลิปนี้เนาะ บ่ได้เกี่ยวเลยกับผมขอขีนท่องเบาเลยที่เราผ่านไปแล้วเมื่อกี้นี่ไม่ได้เกี่ยวกันเลยวันนี้มิตรเด่นมาฝากก็คือสายไหนเห็นบ่าสายไหนครับอ่าเลขก้องยิบมาซะต่อไปวงในอ่ายิบมาซะต่อไปเ่านขอัญที่อธิบายได้ชัดเจนจำได้ว่าวิ่งแปดจำได้จำได้มากเลยอย่างนี้เพราะว่ามีคอมเมนต์มาหลายแม่นรับวิ่งแปดรองเจ็แม่บอลเป็นอยังนี้คันสีมาสังเกต จับคู่ดีมาจับคู่หาสามก็หาสองแมนคันดึงมาใส่กันอับแลนวเปลี่ยนนิดดีแมนวันนี้เป๊ะโปเชเลยนีแต่มาซึ่งสองสายนี่เนี่ยปล่อยมาคนละเตียดิครับซึ่งวันที่มาแล้วครับมาทั้งสองอันมาทั้งสองอันมาทั้งจับคู่มาทั้งสายวิงครับนี่ละแนมดีๆเนาะไวมาเมื่อนี้เนี่ยเรียกมาหลายสำนัก่าจะเป็นอาจารย์สมานซับเจริญโอ้อาจารย์สมานเอ้คุณถามหาอะไรที่เรีนมาแมนครับเนาะถามหาหลายดีี มีอาจารย์สมานทรัพย์จะเลริญเลขรับวงในครับแล้วกามาแล้วสองสายเนี่ยเมื่อนี้แต่ว่าการพูดถึงเลขรับวงในกะอดคิดไหมดวบ่ได้ว่าวงในสายเกาหลีเป็นไอ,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 อแตกตุ้มซาใจมากครับเนา<อ>ะแต่ว่าผมได้ยินไปแบบว่าสายเกาหลีที่จริงเพิ่งมีสองอันคนนี้มีสองอันเข,ข้าบนเขาราบบ้างหมไม้เข้าขบนน้ำกัน ข้าวสามตัวอันหนึงอันนี้เ้าวสามตัวด <มา S 1> ้วยแต่แล้เขาขาลงาท่านสายเกาหลีเป็นเจ้าเดียวกันเป็นเจ้าเดียวกันแต่ปล่อยสองช่วงคปล่อยมาสองช่วงครับช่วงแรกนี่คือค้าเดาได้ลงอยู่ช่วงสองปล่อยลงราท่านพอมกรไว่ล่างแต่จันทินมากงแ่นช่วงสองใบสองเลย่าใบสองกวมั้ยใบสองนิดนิด้ยบาท่านราตอหน้านี่รลางจันทินช่วงใบสองกัวนี่เพื่อนไทยมาสามตัวแจกนี่ที่ยำไม่อีกรอบเลยยำเราสุ้าย เนี่ยที่เพื่อนไหนมากเนี่ยเอาเอามาเป็นรักฐานในมวกนู้เนี่ยเห็นมอกเพื่อนไหนมากชัดเจนเบอร์ชุดเน็มนด้ค่ะเพื่อนไหนาห้าสามแปดเพื่อนไหนมากเห็นบะชัดเจนเลยนี่ครับเป็นรักฐานที่การแชทกันครับแต่ว่าอันนี้อยากมาแชาเนาะแต่ว่ามีกอะซี่โทรมาถามอยู่ดิผมก็บอกเพื่อนเพื่อนมาถามสายใบตอนใบสองหน้าเราไปกะคือตอนนั้นยังบอกให้ได้มากเลยบอกการกอะซี่ไปว่า เพิ่นก็เน้นตัวตัวเก้าหล่ะที่เพิ่นเน้นเห็นไหเจ้าของตัวเวลขที่เพิ่นส่งมาเนี่ยเพิ่นก็ได้เวลานี้แล้ว่านี่ก็ได้เจ้านี่เออเจ้านี่เจ้าที่ส่งมาให้นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นส่งบ้านเฮากับบ้านเพิ่นเสือเสือเพิ่นไปซื้อใส่กับประจักษ์แบบแต่ว่าที่กิ่งเฮาซื้อบ่ได้ล,ล่ะล่ะการหอดไปสองเฮาซื้อบ่ได้หล,ล่ะเนาะไปสองนี่หาบ่ได้เราได้แบบสามครับแมนแบบสามสามแปดห้าสามห้าแปดสามตัวนี่สามแปดแปดสามหาสามสามหาหามาได้แหน่ะป่ะนี่ เพื่อนเราสูฟังมาขนาดใจเครื่องไหนเป็นล้านเนียอืมเอาเพื่อนกระจายเครื่องยังไงบ่เอ้อยูนกระจายเคงใจเครื่องไหนเป็นล้านส่วนใจเต็มเฮ็ดเังไหนสักพอเลขตัวนี้มันดังเนาะอือท่านใจเครื่องไหนเป็นล้านใจเต็มก็ซื้ได้เป็นสองล้านกี่บาทนะพอาะาไม่ไมรวมสองตัวนะ่นจะว่าสามตัวนี่นะอ๋อครับฮานาตาเหตุอย่างที่เพื่อนเอามาแบ่งปันเพื่อนบอกว่าเราได้หลายแล้วข้าวทเลยอยากแบ่งปันครับอ่าแต่ซึ่งเราก็หายมาแล้วนี่วันที่สาม สายเกาหลีสายเกาหลีทีเพป่นไห่มากสองงาซึ่งอันนี้นะล่อมือไม่ออกนะอรับเอามาเบิรงอันตัวนี้ม่เอาตัวจีมาก้อนนี้ตัวมาก้อนนี้กับไ้น้อยนานเือนกันนะก้อนว่างนี่ไห้หาสามกับสองเจ็ดแต่ว่าสายหนึ่งไห้วิ่งแปดมากมาประกบกันเอาโป้เชบแม่มาแปดห้าสามถ้าถ้าเอาเป็นวันดอบกวดนี่สีคือกันบอเรามาเบิรงเอามาเบิรงเอามาโชว์เลย เลขรับสายในเลขรับวงในเนาะเอาเขียนกัน,นทีเดียวามาเียีอธิบายเนะเาะอ่ามันดียเอียงทั้งที่ใกใก่อนรับอ,อืฮะวงในสีมีสองสองสายคือเราซึงอา่าสายที่มาหาสามกับสองหาครับวิ่งแปลงอะไรครับอาสายจับคู่จับคู่มาแล้วมวดน,นี่พิเศษจับคู่มาสามตัวครับกโรว่าด้วยสายเหตุใดปกติที่จับคู่แค่สองอันนี้เน้นไปทางล่าง อันนี้เนีนไปขางล่างแมนนาเนาะเนียนไปข้างล่างครับแรมมีอยู่เก้าเจ็เดเจ็ดศูนย์กาลกาศูนย์หน้าศูนย์หน้าครับกันเท้าชิมมองไปบานิว่านี่เลขมาตรงกันเน๊ยวันนึงมาตรงกันเน๊ยวันน,นึงมาตรงแมนวนันนึงมาตรงกันนต่ว,ว่าวันนี้ตรงกันโดยเจ็ดเนี่ยเจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ดแต่ว่าไซด์วิ่งนี่ให้วิ่งมาเกเจ็ดเนี๊ยไฮวิ่งเจ็ดลองสองแม่นว่า พ่ญาติเลเวลว่านี่หนีหายว่าอันแต่ยังวาแหร่ไฟตะเบิวนเพื่อ่าปอเสียกันตรงกันตันนี่โตนี่นะเดียวนี่นะดังเหลือเด็กไปนี่เงี้ยจับคู่นี่นี่จับคู่นี่ดังแล้วเอฟซีเขาเป็นมาเจ็ดสองดังแล้วค่ะย้ายนั่ง่อยมากว่านสามเจ็ดสองแม่นิ่เจ็ดสองเลยย้ายนั่งอะไรย้ายนั่ง่อยมากว่าครับถึงย้ายนั่งนี่ก็จะเริ่มมาบนล่างบนล่างนี่ติดสีนึงว่าติดท็อปมิดตลอดมาก ะงวนไนดันจับคูเพราเขาวิ่งต้องเข้าแ<ม>นนเพียงสั้นครับนี่คือที่เด็ดของยายนะม้วนนี้อาธีประวัติอาธีซ้ำร้รอยอะไดร<ม>เนาะทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้ฉะนั้นแล้วก็วิเคราะห์ดีๆครับเนาะอันนี้ก็คือตอม้วนเดี๋ยวเขาบอกว่าเบิรงกันไปเรื่อยว่าอ่าตอม้วนได้จังซี่ต่อไปเนี่ยว้งไม่สีเข่ามากนี่เดเป็น่ยเป็นเช่นไรแนนตามจนั้าไปสองมือออกครับมี การเป็นแบงก์อะไรก็ดีเฝ้านั่มันเสนอครับให้บยพี่รองเอฟซีได้มีโอกาสได้อ่าร่วมับในแนวทางโตเลขกันเนาะแต่ว่าสายเกาหลีสายใบสองนี่เอฟซีว่าขอเพิ่นไม่ไหวก็นั่นไพ่โป้ยแอบนะสักพออะได้แล้วเราจะเพิ่นจีซงไหมเนาะเราจะเพิ่นจีซงนี่ห้ามห้ามเพิ่นว่าเพิ่นเสียเงินครับเพิ่นว่าเพิ่นเสียเงินมาแต่ว่าเพิ่นกับอะไรมาเรียกร้องเพิ่นกับอะไรเรียกร้องอียงใดๆทั้งสิ้นดอก แค่แบ่งปันแค่อยากแบ่งปันครับเพชรตังกตะอาบุญอืมตังตะอาบุญะอุ่นส่นต้องกันมันต่อไปอ่าสายใบซอกก็เอาเชียงเี่นะงวยมากตอนใดเนี่ยครับเพิ่งจะชมไม่หายรวดไม่ชมคนอื่นอ่าพอม่นวลาใดมากคนใดมาก่อนคนคอยชงให้มือนั่นอย่างนี้พอมันคนใดมาก่อนเลยเยนั่นเพิ่งกระใดมาซทาบขึ้นกันแล้วเพิ่งกระใดมาซทาเพิ่งอ่ะไปเอามาแบ่งปันให้เท่าของสินะอันนี้การก่อปุณขอบคุณหลายๆในส่วนของ เอฟซี 4, ทางเกาหลีเนาะที่ให้เขามีโอกาสได้รู้จักตัวเลขแน,ขนขวทางอ่าวันรับพวกไหนสายเกาหลีใะครับเนาะรับพวกไหนสายเกาหลีนี่แหละอ่าวันนี้ก็ไม่ตามกันต่ว่าหลายงวดที่ม,มันมันมันเตื่นหน่อยงวดเด็กแต่ที่เข้ารู้จักนี่ก็คืองวดที่ที่สามที่เขา่าน,านี่เดนาะวันนั้นเพิคนพิ่อเล่าหรือได้ได้พ่ออะไรเดี่ ในส่วนตัวเพิ่นน่ะในส่วนตัวเพิ่นเนี่ยเพิ่อนมาเพิ่นเพิ่นพออยุแหละพายุพอกินแล้วพออยู่พอกินแล้วถ้ามาพออยู่พอกินนี่เพิ่นจากที่เราทำตัวเต็มที่อยเนาะแบนแบนแต่สีได้หลายก็สมควรแต่ว่าอ่านตรงนั่นกะเท่ากับวันเดียวถึงวันถึงงวดต่อไปเท่าจีซื้อถือน้ำเพิ่นบอเท่าจีซื้อได้บอหนี่นะเนาะผิดยากือเคื่องกันนี้กับใบสองกับอะไรใบสองมอที่จริงกับสองสามโมง วันจังหวัดั้งเนี่เห็นป่ะเขนบอกว่าจิปล่อยสองโมงป่ะเลภมากอะสามโมงนะอันนี้คืออันนี้คือรอบแดดรอบแดดรับอบแดดรอบสองมาใบสองนี่ป่ะมันเปลี่ยนสั่นนี้ซึ่งอ่าวงในสายเกาหลีเนี่ยกะมีหลายสำนักว่าจิปล่อยปล่อยสายเกาหลีไปแม้ซึ่งเทากับว่าเรนมันเทากัมั่นใจว่าจะเปลี่ยนสายเดียวกันป่ะไม่นั่งช่องอื่นเลยป่ะนั่งช่องอื่นช่องอื่นอันนี้กับว่าเรนใจให้กันเนี่ย ว่าว่าว่าเป็นตัวเลขชุดเดียวกันบ่แปลว่าได้ยินอยูสองช่องตอนนี้บ่เป็นทีิงานของเขาแต่ว่ามีสายเกาหลีนะครับได้ยินอยูสองช่องครับแต่ว่ากระบอกมว่าอันเดียวกันหรือบ่อันเดียวกันแต่ว่าตัวเลขใกล้กันอยูนี้ใกล้กันอยู่ใกล้กันอยู่การเลขตัวเลขใกล้กันแต่แปลว่าว่าม่นันเดียวกันอ่าถ้าตัวเลขขึ้นกันงั้นเขาชื่อ่นเดียวกันม่นตัวเลขขึ้นกันก็ไม่่นเดียวกัน เอย่างนั้นล้วก็ห้ติดตามไหมเน,นมมมาหิ้าติดตามเท่าห้าติดต,ต,ตามส้มหองสุบหานนั่นแหละเะพื่อที่เอามาเปรียบเทียบกันมีข้อมูลเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีแมมมา,มาเมมอะได้มาคัดก<ม><ม>ล่<ม>อ,องนแี่่ละแมมมีข้อมูลเยอะแหงสีบวิลเวณเหล็กขึ้นเตาบ่รอเมนขันมีข้อมูลเยอะเท่ากับที่ได้เอามาว่าตัวใดมันตรงกันตัวใดมีเท่าโค้งนะต้อดว่ามีคอเมมว่าที่มีชื่อซื่อตัวมันอกาสวัสดีครับเราไม่ต้องจะเอามาให้เจ้าของมึนให้เอามาวิเคราะห์ใส่กันแมนกับวิเคราะห์ออกมาแล้วก็จะค่อยซื้อแมนเอา จังนี่ซ่อนเขงเลเเี้เกตหน่เนาะมัวว่านนี่เสียนหน่อยอ่าเสียนหน่อยลักสีเสียนหลักสอ่าเพิ่นก็นได้ปล่อยมาจะที่เกตเมียเดียวเท่ากันนี่นี่รตรงกันไปชุ่มหมองชุ่มบอาวิ่งเกตตัวเดียวแต่ว่าเพิ่นยังบ่จับคู่ครับอา่าเพิ่นแจ้งว่าเพิ่นว่าเสียหน่อยไปหาเพิ่นแล้วครับอ่าเพิ่นเสียหน่อยไปหาเพิ่นแล้วไปแลกเปลี่ยนแนวทางกันแล้วเพราะว่าเสียนเสียหน่อยราชินีท่านนี้เด่นหลักหน่อยนี่แม่นบ่ พเพ <grain> like ิ่นเรียบรักสิบเพิ่นไปหากันแล้วแต่ว่าอันนี้ในส่วนนี้เพิ่นอาจจะมีการสนทนาจีบคุยกันแล้วเสี่ยนหน่อยน้าชิลู่เลวล่ะว่าตัวจับคู่คือตัวไหนเนาะเป็นไปได้เป็นไปได้เจ้าว่าเดี๋ยวเราเข้าจีบบาไปสัมผัสเสี่ยนหน่อยนะว่าอาจจะจริงแล้วเนี่ยตัวเลขจับคู่นี่เพิ่นหล่อมากเพิ่อนลายจังไหลเก๋ไก๋เนี่ยเป็นความนวทางจากเสี่ยนหน่อยเนาะอันตรงนี้เพิ่นจีเปิดเผยว่าเปิดเผยกับลู่เพิ่อนจีบมียังที่ อให้กับมันสัญญากันหรือเปล่าว่าอจะว่าเยยปาาเิดเดวอร์เอสต์อจังไรอันนี้เข้ากับบได้สามารถดูได้เนาะแ <c oughs> น่นอนแมนแมนแมนแต่ว่าทีนี้เนี่ยต้องมีการสัมภาษณ์เสียนน้อยต้องมีต้องมีครับแต่ตตนเพร,ะรเาะว่าต้องหู้วันไหครับค่อยสื้ออะไรวันไหมคอยยิบจับลอตเตอรี่นก่อนเนาะอ่ะสรุปครับยกึชนะสรุปอีกรอบนึงอ่าฟันยิบจบคลิปกันเลยเลขรับวงในนะครับบนาะจากวงในจากสายในล่ะเอาเป็นวงในเราไปดอกสายจับคู่ครับ ให้9770นะครับแล้วก็50 50นี่เน้นเน้นล่างนะครับแล้วก็สายวิ่งครับสายวิ่งให้วิ่งเจ็ดรองสองครับเอาแตอลอกไปพิดหน้าเริ่งเนาะครับนะเนาะเพราะว่าสายวิ่งนี่การว่ดต้องทนกับวิ่งแปดมากกระโปรงเลยอ้าวเสียนหน่อยมาพอดีอเสียนหน่อยมาพอดีเอาเสียนหน่อยเสียนหน่อยเมื่อวันนี่เนาะนี่พอดีี๋ยวถามเสียนหน่อยเลยเมื่อวันนีนะ ว่าเพื่อนนส่วนโตเร็นี่ได้คุยกันไปได้คุยกันกับเพลินไปว่าจับคู่จับเรียนจับคู่ได้คุยกันแล้วเนาะก็ได้คุยกันแล้วจับเสี้ยนหน่อยเสี้ยนหน่อยรักสิบเนี้เสี้ยนหน่อยคุยกับเสี้ยนหน่อยเป็นที่เรียบร้อยเออเออเรียนเสี้ยนหน่อยคุยกับเสี้ยนหน่อยเนี่ยเพราะเขดีมากพราเสี้ยนหน่อยเพิ่นจะไปมาหาะส่วนอยู่ตลอดแล้ววานนี้ได้เลขจับคู่มาแล้วนี่เนาะ เอฟซีเพิ่อนกับอยากรู้บอกว่าติดตามเชี่ยนหน่อยให้แน่เด้อว่าฉั่นมาเพราะว่าเพิ่อนคุยกันเพิ่อนอาทิตย์ปล่อยปล่อยปล่อยอะไรกันนี่จังไรเนาะอันนี้อันนี้จิตปล่อยลงทั้ง่องบอกปล่อยทั้ง่องเชี่ยนหน่อยบอกนี่จังอยะไรเนาะอันนี่อยตัวเลขปล่อยตัวเลขจับคู่นะจับคู่ข้อเทียร์ข้อเทียร์รังไรเซียนหน่อยปะทะเซียนหน่อยเซียนหน่อยก็ลังสองประมาณเซียนหน่อยหลักสิบปะทะเซียนหน่อยหลักหน่วยครับเนาะ จะว่าแต่ว่าตอนนี้ปล่อยลองสั่งจะางไปยังไงใปล่อยค่ะแต่ว่าจับไปแล้วล่ะจับไปแล้วจัดไปแล้วกปลยแล้วําลังสิปล่อยอืมฮะแล้วก็จัดผู้ใดอยากพูเร็วกงคไปที่ตามไปที่สาช่องเซมอพารวยเนาะอจะพูไว่า่าสนใจน่วันต้องเ้หปดสามกับศูนสามับศูนยสามสองเมตรแตกแตโป่โอ้ยเดี๋หรอกมก มวก็ามาผูตอนหลังเลขออกตอนมันนั่งเปิดสมุดเบิรงว่าเลขแล้วถือไหมผมนะ่ะงวดบางนึงเม่เข้าไปตามเจ่าเดียวกับเข้าไปตามเจ่าเดียวเราวันนี้มันกะเลยไปมัดหมุนอยู่ทั้งรางคลิปนะ่ะคลิปน่ะไปไปอยู่ใตวันนี้เอฟีกับสี่เลื่อมตัวฟู